มีหอมป้าเหรอ
รายการนี้เป็นรายการเอกกี้ซอยสามสี่สี่เราทำท่ารดน้ำสิ ทำไมหล่อนมีอาชีพเป็นแบบว่าแม่บ้านประจำบ้านโอ้ยมาแลแวนทำไมมาตอมฉันเนี่ยคือวันนี้เนี่ยก็จะมาแกล้งอัดรายการก็จะมาแกล้งมันต่อเอกอยู่ตรงไหน
เร็วๆเติมน้ำมันก่อน
อย่ามาอยู่ไหน
ลาดพร้าวแล้ว
ซอยซอยอะไร
ช่วยด้วย
โอ้โห
ตัดสายคุณป้าป้าจะเข้าไปทำไม
นี่คือเป็นเด็กที่เอกกี้เลี้ยงไว้ได้ข่าวว่าทุ่ม ทำไมเป็นผู้ชายแล้วมาถือฮะ
แล้วมันเป็นของผมที่ไหนแล้ว
อันนี้ไข่อะไร
ไข่ดาว
ไข่ดาวแล้วกินให้ดูหน่อยดิ ฉันไม่เคยโดนเจาะไข่แดงฉันโดนเจาะแต่ไข่ดำ
แล้วมันก็จะย่นๆหน่อยวะ
ไข่ดำย่นย่น นี่ดูสิสร้างภาพทำเป็นแอปผู้ชาย ให้เธอวิจารณ์มาหนึ่งประโยค
หนึ่งประโยคก็คือแอปแมนนั่นแหละ
คือเป็นแอปพลิเคชันใหม่
โหลดปุ๊บแล้วจะแมนเลย
โหลดแล้วจะแมน
สวัสดีครับ
เมื่อกี้วีบอกว่าไข่ดำย่นไข่ดำย่นบวย
อยากเห็นไข่พี่เอกมากกว่า
คุณแม่
อะไรนะ
แม่ผู้หญิง
หล่อนสมควรจะโดนปลดออกจากรายการแล้ว นางส่งข้อความไปนางส่งข้อความไปเอกกี้หล่อนทำตัวเป็น ดี เอส ไอ
ป่าป่าป่าค่ะ
หล่อนนี่เอง
เดี๋ยวหนูเปิดได้ปะ
เร็วๆหน่อยนางอาละวาดใหญ่แล้วนางไม่หยุดนะ
เมาบ้า
ป้าป้าทำไมในห้องนอนถึงมีอุปกรณ์นี้
ก็เขาเอาไว้งัดไง
เอาเอาไว้งัดเหรอฮะลองว่ามันเล่นยังไง
สายนั้นมันเป็นอย่างนี้
เขาเป็นเขาเป็นบอยแบนด์ชื่อดัง
สายขาดนี่หายแล้ว
ได้โปรดเดินไปจากฉันจงทิ้งฝันที่นี้ไม่รักดี
โทษทีพี่ ญาติที่ผมเล่นให้ตรงก่อนพี่
แล้ว
รักเธอ ผ่านมาทางนี้เมื่อไรให้เธอเข้ามาทักทายบ้าง
เอกกี้ถ้าหล่อนไม่มานี่อ้นจะต้องเป็นอย่างนี้ไปตลอดชีวิต
เอกไปไหนเจ๊ วางเอ๊ะอ๋อนี่ไง
เฮ้ยมาแล้ว
ผู้บริหารไงคุณต้นหอมไง
ฝากเรื่องผลิตภัณฑ์ลดน้ำหนัก
อ่ะทำไมชั่วอย่างนี้ล่ะลูกคะ
ตอนนี้นะคะ แอล บี ไนน์ ขายดีมากแต่
ของใคร
ของหอมเองกับมะตูม พอมีเหลือประมาณสักสี่ห้ากล่องยังไงก็มาซื้อกันได้
สี่ห้ากล่อง
สี่ห้าล้านกล่อง
อ้นฉันจะเสียตัวให้เธอไหม
ไม่เสีย
เธอมินยูก่อนฉัน
ทำอะไรกัน
สวัสดีครับ
นี่คือรายการตือสนิท
เกิดอะไรขึ้น
พอได้เพื่อนแล้วก็ลืมทุกคน
อะไร
มาปิดไฟทำไม ตายแล้วนี่คือรายการที่ประหยัดจังเลยนะปิดไฟใส่ฉัน
นี่ค่ายเลยนะสโมกดัก
อันนี้คือป้ายอะไรเนี่ยอ่ะเขาให้เราพูดตามนี้สีอ่ะข้อที่หนึ่ง
อัปเดตฟาร์มสัมพันธ์กับแควนหนุ่ม
ว่ากี่ครั้งแล้ว
เอาอีแอร์แต่ละแนมาทุกซีนเลยคืออะไร จะเอาอีเวนนะ
รายการป้าต้องดีดขนาดนี้ หอมป้าหน่อยหอมป้าเป็นกำลังใจหน่อย
หนึ่งสองสาม
ป้าครับช่วยผมต่อยสักสามสี่คนนะครับ
โอ๊ยป้าดา
นี่
อันนี้ของจอแดน
เอาไปเลย
เอาไปจ่ายค่างวดที่เหลือ ต่อไปนี้เนี่ยคุณแม่กับเอกกี้เนี่ยวันคู่วันที่แบ่งกัน
นี่ไปเอาของป้ามาให้กูด้วย
เล่าสิรายการยังไงเนี่ย
แล้วทำไมต้องเป็นสามสี่ฮะ
ก็พ่อเราอยู่ช่องสามสี่ไงฮะถ้าเราไม่อยู่ซอยสามสี่เราก็ต้องไปอยู่ช่องอื่นสิคะ
อ่ะให้เวลาให้เวลาสองวินาทีโปรโมทรายการ
ดูกันนะฮะบ่ายโมง
หนึ่งสองสาม
ดูกันบ่ายโมงวันอาทิตย์ช่องสามสี่ค่ะ
รายการจะดียังไงคะ
รายการสูงมากเรตติ้งดีมากผู้ชายดี อยู่ในรายการนี้เหรอ
เจ้าของรายการพูดว่า ตายแล้วแก
รายการอะไรนะตือสนิทแวะมา
ตือสนิทตือสนิท
เราสนิทกันใช่ไหม
ก็คิดว่า
หมดเวลาแล้วนะฮะขอเวลาพวกเราไปมีเพศสัมพันธ์กันสักครู่ สวัสดีครับพวกเราสามคนในรายการตือสนิท
อย่าลืมนะคะ พิธีกรของรายการของเราเนี่ยนะคะ
แกใจกูมา
พี่แอนดันสิพี่แอนดัน
เฮ้ย
พี่แอนดัน